เอาสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้มีอะไรเกิดขึ้นอีกนะครับเนาะพี่น้อง FC นะเห็นว่าอะไรเนาะ ว่าจะให้แม่นางเอกไปเป็นพยานอีกใช่ไหม นะครับ โดยอะไรครับ <laughs> ซุปผีให้เป็นหมา <laughs> ผีมันก็เป็นผีวันยังค่ำแหละครับพี่น้อง FC ทำไมถึงพยายามที่จะเอาเขาไปยุ่งไปโยงอะไร มันเกี่ยวอะไรหรือเปล่านะครับวันนี้ก็ไม่รู้นะ อันนี้ก็ไม่รู้ถ้าไปมันก็มีค่าใช้จ่ายใช่ไหมล่ะ กับเรื่องไม่เป็นเรื่องกับเรื่องไม่เป็นตาชี้แตกไง นะครับพี่น้อง FC นะ มันเป็นแบบนี้แหละนะ อันนี้ผมก็งงเลยนะ <laughs> ผมก็งงเลยนะครับ กับเรื่องไม่เป็นเรื่อง เรื่องไม่เป็นตาชี้แตกนี่นะนะที่จะไปเป็นพยานนี่นะเขาไม่รู้เขาไม่ได้รับรู้ไม่ได้รับทราบอะไร ใช่ไหมล่ะ มันบ้า ถึงจะเอาป้าไปเป็นพยานผีบ้าครับ <laughs> โอ้จากบ้าบ่บ้าเลยเนาะ ไม่รู้บ้าหรือไม่บ้าหรือคนไม่พอก็ไม่รู้นะครับ FC เอาสมองส่วนไหนไปคิดนะ แต่มึงพูดจริงไหมล่ะมึงหมิ่นประมาทเขาไหมในนิทานเรื่องนี้ คุณสมเกียรติสวัสดีครับนะ มึงหมิ่นประมาทเขาไหม ฮะ มึงไปหมิ่นประมาทเขาไหมล่ะ มึง ไปหมิ่นประมาทใคร เขาจะไปรู้กับมึงเหรอมึงไปพูดอะไรให้เขานะ ถ้าไม่หมิ่นประมาทคงไม่เข้าข้อหรอกนะ นี่แหละครับพี่น้อง FC นะ YouTube สองช่องทะเลาะกัน ป้าเขาไม่รู้เรื่องอะไรจะเอาเขาไปเป็นพยานมัน เอาถ้าไปแล้วไปเป็นพยานแล้วเขาจะรู้เรื่องอะไรไหม เอาไปคุยเรื่องอะไรครับ คุณรู้กับเขาไหมแบบนี้ใช่ไหมเขาก็ว่าไม่รู้มันก็ได้แค่นี้แหละใช่ไหม เอามันเกี่ยวอะไรกับเขา แล้วมันได้ประโยชน์อะไรครับพี่น้อง FC ที่จะเอาเขาไปเป็นพยานเอา ลองคิดดู มันได้ประโยชน์อะไรกับเรื่องนี้ มันมีอะไรกับเรื่องนี้ครับพี่น้อง FC อ้าวกูงงเลยนะ การที่เขาฟ้องมึงนะมึงไปหมิ่นประมาทเขาไง นะ มึงไปหมิ่นประมาทเขาอะไรเรื่องอะไร มึงว่าเขาไปกินข้าวหัวโคงหัวกินมันนี่มันก็หมิ่นประมาทโดยการโฆษณาไง จริงหรือเปล่า นะมึงไปใส่ร้ายใส่ความเขาไง ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะ มึงไปใส่ร้ายใส่ความเขาไงก็เคลียร์กันเองจ้า ทะเลาะก็ทะเลาะกันเองมันบอกก็ต้องเคลียร์กันเองไงคนอื่นไปเดือดร้อนก็ต้องค่าใช้จ่ายอีกไง ค่าเดินทางเตรียมไว้เลยครับ10,000 กว่าบาทมันจะอยู่ไหมล่ะ ค่าอยู่ค่ากินค่าที่พงที่พักอีกเสียการเสียงานอีกทีนี้ นี่แหละครับพยายามที่จะเอาเขาไปโยงเอาไปยุ่งไง อันนี้แหละครับกระจอกนะ เขาไปเป็นพยานจ่ายค่ารถค่าโรงแรมค่าเสียหายค่าบอละไม่มี ไม่มีครับ โยงที่จะเอามาเป็นเรื่องใหญ่ไงครับนะมึงคิดว่ามึงฉลาดแล้วเหรออันนั้นแหละคือโง่ นะครับเนาะเดี๋ยวจะโดนอีกไม่ใช่น้อยนะแล้วก็บางหัวลูกนิมิตก็มาพูดอีกทีนี้เมื่อเช้านี่นะ ใช่ไหมล่ะ นะครับ ออกมาพูดอีกนะเขาไปเกี่ยวอะไรเขาไปยุ่งอะไร เอาถ้าศาลไคฟงถาม คุณรู้กับเขาไหมไม่รู้ แค่นี้ใช่ไหมที่จะไปนะแค่นี้ใช่ไหมเอาไม่เกี่ยวเขาก็พูดเขาว่าไม่เกี่ยวเขาพูดตามความจริงใช่ไหมล่ะ เขาไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรกับคุณใช่ไหมล่ะ คุณจะเถียงกันคุณจะทะเลาะกันคุณจะหมิ่นประมาทกันใช่ไหมล่ะเขาไปด่ากับคุณไหมไม่ไปด่าด้วยไม่ได้ไปอะไรด้วยใช่ไหมล่ะ นะ นี่แหละครับสิ่งที่สำคัญนะมันเสียเงินเสียเวลาไง เสียเงินโดยอะไรใช่เหตุหรือเปล่าครับกับเรื่องไม่เป็นตาสิแตกไง อันนี้แหละบ่หมาจนตอกบ่ มันก็จนตอกจริงๆแหละครับอันนี้แหละครับคนไม่รู้จักบุญคุณคนเห็นไหมครับความชิบหาย มันก็ได้ตอบได้แค่นี้แหละเพราะเราไม่รู้ไงครับ ด่าได้เงินอะไรนี่ด่าได้เงินโอน ใส่บัญชีเจ้าของที่มีโทษ สิเอิ้นไป สมองด่า ด่าด่าเพราะอะไรครับตอนนั้นด่าเพราะอะไร อยากได้สติกเกอร์หรือเปล่าหรือยังไงก็ไม่รู้นะครับเนาะ มึงด่าเขาแทบทุกวันไงเขาไม่ได้ตอบโต้มึง นะ เรื่องของมึงมึงไปหมิ่นประมาทเขาจะให้เขาไปเป็นพยานอะไรให้มึงอีก นะ มันไม่ได้เกี่ยวไม่ได้ข้องอะไรเลยนะ มึงอยากให้เขาไปพูดเรื่องอะไร มึงจะให้เขาไปพูดว่าเขารู้เขาเห็นแบบนี้ใช่ไหม โอ้ นะ เขารู้จักกันแบบนี้บอกโอ้เขารวมหัวกันกลั่นแกล้งมึงแบบนี้โอ้บักส้นตีน ความคิดโง่ๆของมึงน่ะนะ แล้วใครนะครับ <laughs> แล้วใครเป็นทนายให้มึงแล้วอาจจะเอาเขาไปเป็นพยานนี่นะ คุณรู้จักไหม คุณรู้กับเขาไหม บ่รู้จักบ่รู้ เอาเขาบ่ได้ไปด่านำเขานะก็บ่รู้จักเลยเนาะแม่นบ่ แล้วก็ปัญหามึงไปทะเลาะเบาะแว้งกันได้ไหมล่ะ เห็นไหมครับพี่น้อง FC แล้วใคร มันไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยเขาไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะ เขาไม่ได้ประโยชน์อะไรมีแต่เสียกับเสียไงเสียเวลา <coughs> เสียค่าน้ำมูกน้ำมันอีกทีนี้ ถ้าเดินทางเข้ากรุงเทพเตรียมเลยครับ 10,000 กว่าบาท โรงแรมน่ะนะ มีแต่ราคาพันขึ้นนะที่กรุงเทพน่ะนะ ขนาดห้องไม่เป็นเอ็นไม่เป็นเก้าก็ 800 900 แล้ว พันแล้วนะครับพี่น้อง FC นะ พันกว่า 1,700 1,800 นู่น 2,000 กว่า มันตามเกรดตามระดับมันนู่น ค่าอยู่ค่ากินแหละบัดนี้ เราไม่ได้ไปหาเงินนะครับ ไปใช้เงินนะนี่นะ นะครับ เขาไปเกี่ยวอะไร เขาไปข้องอะไร เขาไปรู้จักอะไรอีกทีนี้ เขารู้เรื่องอะไรอีก มึงไปหมิ่นประมาทเขา มึงไปใส่ร้ายใส่ความเขาไง จริงหรือเปล่า ใช่หรือไม่ มึงก็รับผิดชอบไป มึงก็ไปแก้ตัวของมึงเอง ว่ามึงไปด่าเขา มึงไปใส่ร้ายใส่ความเขา มึงก็ต้องแก้ตัวเอง อันนี้กูก็เพิ่งเคยรู้ จะเอาคนที่ไม่รู้นี่นะ กูก็เซิร์นกูไปพี่ กูไม่รู้ กูสิด่าพร้อมแล้วกูนะ นะครับ แล้วรอดูนะ ศาลท่านจะด่าหรือเปล่าในกรณีแบบนี้นะ แต่เรียกไปเป็นพยานน่ะได้ แต่มันเข้าในองค์ประกอบไหมครับ อันต้องลองคิดในจุดนี้ จะเอาเขาไปเพื่ออะไรครับ ไปยืนยันหรือไปอะไรครับ ไปแสดงตัวตนหรือยังไง บ่ ฮะ หรือยังไง ผมไม่รู้ครับ ผมยังงงอยู่ โอ้ มึงไปด่าเขา มึงจะได้เงินนี่นะ จะได้ยอด จะได้วิวนี่นะ โอ้ ด่าไปด่ามาจนได้คดีความไง ใช่ไหม มึงไปหมิ่นประมาทเขาไง มึงหาว่าอะไร เขากินหัวคงหัวคิวไง โกงนั่นโกงนี่ มึงไปใส่ร้ายใส่ความเขาไง มึงก็เลยจะเอาแม่นางเอกนี่นะ ไปเป็นพยานให้มึงแบบนี้ใช่ไหม อยากให้รู้อะไร อยากให้รู้ว่า มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหม อ้าว จักเหลียว บ่จักแล้วก็ว่าจั่งซั่นแหละแม่นบ่ เขาสิไปโอนหยังแม่นบ่ แล้วศาลท่านจะว่ายังไงครับทีนี้ เอ้า มันเป็นเรื่องของเขา หนูไม่รู้ ไม่เกี่ยว หนูไม่ได้ไปด่ากับเขานี่ จะเอามายุ่งมาโยงทำไม แม่นบ่ล่ะ จริงหรือเปล่า ใช่หรือไม่ นะครับ เอาสมองส่วนไหนคิดนะ เอาสมองส่วนไหนไปคิดครับ พี่น้องลองคิดดูสิ ลองคิดดูนะครับ พี่น้อง FC นะ พี่มิตรสวัสดีครับนะ เขาทำงาน เขากินหัวคิวก็ไม่ใช่เรื่องแปลก ก็ธรรมดาเนาะ ค่าน้ำมูกน้ำมันเขาเนาะ นะครับ แล้วมึงล่ะ จะไปว่าเขาทำไมนะ ไปด่าเขาไปว่าเขานะไปเข้าข้อเขาก็จัดสิครับ จะเป็นจะตาย โอ้ยจะให้เขาถอนฟ้อง โอ้ยส้นตีนนะรอดูนะครับ <laughs> ศาลด่าแน่นอนครับ เอามาทำไม ให้เขาเสียเวลามาทำไม เพราะเขาไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรด้วย มึงก็ต้องไปแก้เรื่องของมึง มึงก็ต้องเอาไปอธิบายในเรื่องของมึง มึงไปหมิ่นประมาทเขาเรื่องอะไร นะ ใช่ไหมล่ะ มึงไปหมิ่นประมาทเขาเรื่องอะไรไง ใช่ไหม มึงต้องไปแก้ไง กูก็ไม่เคยเจอ ไม่เคยเจอ กูไม่เคยเอาใครมายุ่งเลยนะ ขนาดเรื่องอยู่ในศาลอยู่หน้าศาลแท้ๆกูก็เอาคลิปวิดีโอ กูไม่ได้จำเป็นต้องเอาใครมาเป็นพยงพยาน กูก็เอาคลิปวิดีโอนี่แหละนะ แต่คนก็เห็นเยอะ แต่กูไม่อยากให้เขาเดือดร้อนไง กูไม่อยากยุ่งนะกูก็เกรงใจเขาด้วยไง มันไม่ได้สำคัญอะไรหรอก ว่าเรามีคลิปมีวิดีโออยู่แล้วนะ อันนี้ก็เพียงพอแล้ว